ในคนในยุโรปหรือคนในประเทศอื่นเนี่ย
ก็ตื่นเต้นนะคะ เพราะว่าแต่แต่ก็ก็ก็คิดว่าคงจะหนักกว่าเมื่อก่อนนะคะ เพราะครั้งแรกตอนที่มาก็จะเบาๆ สบายๆก็ครั้งนี้คิดว่าคงจะหนักหนักแล้วก็เตรียมพร้อม ทั้งกำลังกายกำลังใจอะค่ะ
ศึกษาข้อมูลให้ครบถ้วนนะฮะ แล้วก็ เตรียมก็คือความอดทนนะครับ พลังกายพลังใจนะครับ เพื่อที่จะได้ศึกษาข้อมูลในด้านวิชานี้นะครับ
มาแล้วจะได้รับ ความรู้กลับไป ใช้ในชีวิตประจำวัน
สวัสดีสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ก็วันนี้มาขอสัมภาษณ์พี่ชูในเรื่องการปลูกข้าวโพดหวานนะคะ
ครับ
เอาชื่อที่อยู่ก่อน ชื่ออะไรคะพี่ชูชื่อจริง
ลุงนิรันดร์ครับ
ลุงนิรันดร์นะคะ
การเก็บรวบรวม
นามสกุลค่ะ
อยู่มาลัยครับ
ข้อมูลนั้นเป็นขั้นตอนที่สำคัญ
อยู่มาลาแล้วในครอบครัวตอนนี้มีกันอยู่กี่คนคะทั้งหมดเลย
จะต้องมีการวางแผนการปฏิบัติที่ดี
สี่คนครับ
มีความสอดคล้องกับวัตถุประสงค์และระยะเวลา
สี่คนนะคะมีผู้เป็นผู้ชายกี่คนคะ
ผู้ชาย
ซึ่งจะทำให้การเก็บ
สองคน
สองคน
รวบรวมข้อมูล
ผู้หญิง
ผู้หญิงสองคน
มี
ครับ
นะคะแล้วตอนปลูกนี่ใช้เครื่องหยอดเมล็ดหรือใช้คนปลูก
ประสิทธิภาพ ซึ่งข้อมูลที่เก็บได้นั้น มีทั้งข้อมูลปฐมภูมิ
เมื่อก่อนนั้นผมก็ใช้เครื่องเสร็จแล้วมันไม่ดีอ่ะ
และข้อมูลทุติยภูมิ
อ๋อค่ะ
นอกจากนั้น
เมล็ดพันธุ์ข้าวโพดมันจะมันเหี่ยวมันลงบล็อกไม่ไม่ชัวร์ครับ
วัตถุประสงค์ของการศึกษาและชนิดของพืช ก็มีส่วนสำคัญเช่นกัน
บางทีมันก็ลงบางทีก็ไม่ลงเลย
ในการนำมาพิจารณาในการ
ประยุกต์มาใช้คนครับ
ตอนนี้ใช้คนหยอด
วางแผน
คนคน
ใช่ไหมคะ
เพื่อให้การเก็บรวบรวมข้อมูล
ทางงานใช้คนแรงงานครับ
ใช้แรงงานคนหยอดนะคะ
มีความถูกต้องแม่นยำ
ครับ
มีใช้สารเคมีบ้างไหมคะ
ไม่ฮะ
และส่วนที่สำคัญคือ
ไม่มีนะคะ
ถ้าหน้าฤดูฝนอ่ะ
การเลือกใช้เครื่องมือ
โรคมันเยอะ
ที่จะนำมา
ปลูกเท่า
ในหมู่บ้าน
ใช้ใน
เดิม
นี้ผมทำมากกับเขา
การเก็บรวบรวมข้อมูล
ปลูกเท่าเดิมไม่ไม่ได้ไม่มี
เพื่อนำไปวิเคราะห์
ครับ
เพิ่มขึ้นหรือว่ามันยังไม่ได้ลดลงยังไม่ได้เปลี่ยนใจไปปลูกพืชอื่น
การจัดการการผลิตพืชต่อไป
ก็มีแต่จะเพิ่ม ครึ่งหนึ่งก็คือเราทำได้สามรอบ หกสามสิบแปดในหนึ่งปีเราต้องได้หนึ่งหนึ่งหมื่นแปดพันบาท
ค่ะในเรื่องของการสร้างแบบสัมภาษณ์และการเก็บรวบรวมข้อมูลนะคะเรามาดูในส่วนของแบบสัมภาษณ์กันก่อนนะคะแบบสัมภาษณ์นั้นเป็นเครื่องมือที่ใช้สำหรับเก็บรวบรวมข้อมูลโดยใช้การสนทนาซักถามนะคะระหว่าง ผู้ให้สัมภาษณ์กับผู้สัมภาษณ์อย่างมีวัตถุประสงค์นะคะในส่วนของแบบสัมภาษณ์นั้น เราใช้สำหรับสัมภาษณ์โดยตรงกับผู้ให้ข้อมูล ซึ่งจะทำให้ได้รับข้อมูลตามความเป็นจริงที่เราต้องการนะคะ แบบสัมภาษณ์นั้นมีสองรูปแบบด้วยกันนะคะ แบบที่หนึ่งจะเป็นแบบที่มีโครงสร้างนะคะสำหรับแบบที่มีโครงสร้างนั้นสร้างขึ้นเพื่อใช้เพื่อเป็นกรอบของคำถามนะคะ ในการสัมภาษณ์เหมือนกันทุกคน แบบสัมภาษณ์นี้ที่มีโครงสร้างจะใช้สำหรับสัมภาษณ์หลาย ๆ ตัวอย่างในคำถามแบบเดียวกันทั้งหมดเลยนะคะ ซึ่งครอบคลุมเรื่องของวัตถุประสงค์ทั้งหมดที่ต้องการศึกษา แล้วก็อาจจะเป็นแบบเลือกตอบนะคะ จัดลำดับความสำคัญหรือว่าเป็นในส่วนที่ให้เหตุผลนะคะ ในส่วนของแบบมีโครงสร้างนั้นครอบคลุมวัตถุประสงค์ทั้งหมดนะคะ ก็จะควบคุมได้ง่ายเนื่องจากว่าทั้งหมดมีในแบบสัมภาษณ์ทั้งหมดแล้วนะคะ อีกแบบหนึ่งก็จะเป็นแบบไม่มีโครงสร้างนะคะ แบบไม่มีโครงสร้างนี้จะเป็นใช้การสนทนาอย่างเป็นธรรมชาตินะคะ ซึ่งสถานการณ์ต่างๆนี้ไม่มีการกำหนดคำตอบไว้ล่วงหน้านะคะในส่วนนี้สำหรับแบบสัมภาษณ์ที่ไม่มีโครงสร้างจะต้องใช้ผู้ให้ผู้สัมภาษณ์นะคะที่มีความชำนาญสูงมีประสบการณ์ เนื่องจากว่าจะทำให้การสัมภาษณ์เนี่ยอยู่ในประเด็นที่ต้องการศึกษาได้ครบถ้วนนะคะ ในส่วนของแบบสัมภาษณ์ที่มีโครงสร้างจะเป็นแบบสัมภาษณ์ที่เรานิยมนำมาใช้ในการศึกษานะคะ ซึ่งจะใช้สำหรับหน่วยนี้ด้วยนะคะ แบบสัมภาษณ์ที่มีโครงสร้างจะแบ่งเป็นสองรูปแบบนะคะ ก็จะเป็นแบบสัมภาษณ์ที่สำหรับสัมภาษณ์ผู้ให้ข้อมูลโดยตรงนะคะ ก็คือสัมภาษณ์ต่อหน้าเห็นหน้ากันนะคะ ส่วนที่สองจะเป็นสัมภาษณ์สำหรับผู้ให้ข้อมูลทางโทรศัพท์นะคะ ก็จะเป็นการซักถามโดยตรงแต่ว่าไม่เห็นหน้านะคะ ส่วนสำหรับแบบสัมภาษณ์สำหรับผู้ให้ข้อมูลโดยตรงกับสัมภาษณ์ทางโทรศัพท์นั้น มีข้อดีและข้อเสียอย่างไรนะคะ นักศึกษาสามารถศึกษาเพิ่มเติมได้ในเรื่องที่ สี่จุดสี่จุดสอง นะคะ เรื่องการสร้างแบบเก็บรวบรวมข้อมูลนะคะ ในส่วนของขั้นตอนการสร้างแบบสำรวจหรือแบบเก็บรวบรวมข้อมูลนั้น จะมีอยู่ สี่ ขั้นตอนใหญ่ๆด้วยกันนะคะ ขั้นตอนที่หนึ่งก็คือเรื่องการศึกษาข้อมูลเบื้องต้น แล้วก็วัตถุประสงค์นะคะ คือเราจะต้องศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องที่เราสนใจก่อนว่ามีเนื้อหาอย่างไรบ้าง มีวัตถุประสงค์ในการศึกษาครั้งนี้อย่างไรนะคะ ส่วนที่สองจะเป็นการกำหนดรูปแบบของคำถามนะคะ ซึ่งก็จะมีคำถามปลายเปิดนะคะ ซึ่งจะเป็นตอบข้อใดข้อหนึ่งที่มีให้เลือกไว้จำกัดมีให้เลือกเท่านั้นนะคะ ในส่วนแบบสอบถามอีกอย่างหนึ่งเป็นคำถามปลายเปิดนะคะ คำถามปลายเปิดนี้ผู้ตอบมีอิสระในการตอบนะคะ อย่างเต็มที่โดยที่ไม่มีคำตอบไว้ให้เลือกนะคะ อย่างที่สามก็จะเป็นส่วนของคำถามกึ่งปลายเปิด หรือว่ากึ่งปลายปิดนะคะ ซึ่งมีคำตอบให้เลือกในขณะเดียวกันก็เปิดโอกาสให้ตอบข้ออื่นๆได้ด้วยในข้อเดียวกันนะคะมีเหตุผลอื่นๆก็ตอบเข้ามาได้นะคะ ส่วนที่สามจะเป็นในเรื่องของการร่างแบบเก็บรวบรวมข้อมูลนะคะ ก็เป็นการสร้างแบบสอบถามซึ่งเราจะมีเนื้อหาที่เรียนกันในวันนี้นะคะ ในส่วนที่สี่เป็นการปรับปรุงแก้ไขเพื่อให้แบบสัมภาษณ์ของเรามีความเหมาะสมในการนำไปใช้นะคะ ตัวอย่างสำหรับการออกแบบสัมภาษณ์ในวันนี้จะเป็น แบบสัมภาษณ์สำหรับเกษตรกรผู้ปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์นะคะ ซึ่ง ในกรณีนี้นะคะ เราต้องการศึกษาถึงต้นทุนและผลตอบแทนของเกษตรกรที่ปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์นะคะ ก็จะแบ่งเป็นสี่ส่วนใหญ่ๆด้วยกันในแบบสัมภาษณ์นะคะ ส่วนที่หนึ่งจะเป็นข้อมูลทั่วไปเกี่ยวกับเกษตรกรนะคะ ส่วนที่สองก็จะเป็นข้อมูลเกี่ยวกับกระบวนการผลิต หรือว่าต้นทุนการผลิตหรือค่าใช้จ่ายนั่นเองนะคะ ส่วนที่สามจะเป็นข้อมูลของผลผลิตและการจำหน่ายผลผลิต ซึ่งก็คือ เรื่องรายได้และก็กำไรเวลาคำนวณออกมานะคะ ส่วนที่สี่จะเป็นข้อมูลอื่นๆที่เกี่ยวข้องที่เรานำมาวิเคราะห์และว่าเกี่ยวข้องกับวัตถุประสงค์ที่เราต้องการศึกษาค่ะ สำหรับในส่วนที่หนึ่งนะคะ ส่วนแรกจะเป็นข้อมูลทั่วไปเกี่ยวกับเกษตรกรก็อย่างเช่น อายุเกษตรกรนะคะ ก็ใส่ไปก็จะ อย่างนี้ก็จะเป็นคำถามปลายเปิดนะคะ ก็ใส่อายุไป ส่วนเพศก็จะเป็นคำถามปลายปิดนะคะ ก็มีให้เลือกชายหรือหญิงนะคะ ในส่วนของระดับการศึกษาก็จะมีให้เลือก แล้วก็จะมีอื่นๆที่สามารถ ใส่เพิ่มเติมได้นะคะ ก็จะเป็นคำถามกึ่งปลายปิดหรือกึ่งปลายเปิดนะคะ ข้อมูลทั่วไปนอกจากนั้นก็ยังมีเกี่ยวกับสมาชิกของครัวเรือนในปัจจุบันนะคะ ซึ่งจะเป็น สมาชิกที่ทำไร่ข้าวโพดอย่างเต็มที่ หรือว่าทำไร่ข้าวโพดเป็นครั้งคราวนะคะ อีกส่วนหนึ่งจะเป็นเรื่องประสบการณ์ในการปลูกข้าวโพดนะคะ เพื่อนำมาใช้ในการวิเคราะห์ข้อมูลนะคะ แล้วก็การเป็นสมาชิกของกลุ่มนี่จะเกี่ยวข้องกับในเรื่องของเงินกู้ด้วยนะคะ ก็ตรงนี้ก็จะเป็นข้อมูลทั่วไป อีกส่วนหนึ่งที่สำคัญก็เรื่องของการถือครองที่ดินนะคะ การถือครองที่ดินสำหรับ เกษตรกรนั้นเราสอบถามพื้นที่เพาะปลูกทั้งหมดนะคะ ว่ามีจำนวนกี่แปลงนะคะ ในส่วนนี้เราจะต้องจำแนกเป็นพื้นที่ของตนเองมีกี่ไร่ พื้นที่เช่ากี่ไร่ มีค่าเช่าปริมาณเท่าไหร่ เนื่องจากว่า มีการนำไปคำนวณต้นทุนการเพาะปลูกด้วยนะคะ ในส่วนนี้ในการออกแบบสำรวจที่จะให้ง่ายนะคะ ก็มีการจัดทำเป็นรูปแบบของตารางนะคะ ในรูปแบบของตารางนั้น เราก็จะมีข้อมูลเรื่องพื้นที่ทั้งหมดนะคะ เป็นของตัวเองกี่ไร่นะคะ เป็นจำนวนแปลงนะคะ แล้วมีการเช่ากี่ไร่ แล้วก็มีค่าเช่า การใช้ประโยชน์นำมาปลูกพืช หรือว่า ใช้เลี้ยงสัตว์ หรือว่าทำประโยชน์อย่างอื่น เพื่อที่จะนำพื้นที่ที่เสียค่าเช่าสำหรับการเพาะปลูกจริงๆนำมาคำนวณนะคะ สำหรับข้อมูลทั่วไปอีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นชนิดของพืชที่ปลูกนะคะ เพื่อดูรายได้อื่นๆของเกษตรกรด้วยเนื่องจากว่า บางครั้งในวัตถุประสงค์ของเราก็มีการสอบถาม เรื่องรายได้อื่นๆที่เกี่ยวกับการปลูกพืชด้วยนะคะ ก็จะ อย่างที่อาจารย์กำหนดมานี้จะเป็นในเรื่องของข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ข้าวฟ่างทานตะวันถั่วเหลือง ในส่วนที่ เรา สำรวจ แปลงปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์นะคะ ก็ ในพื้นที่เดียวกันนี้อาจจะมี ในส่วนที่มีการปลูกข้าวฟ่างปลูกทานตะวันปลูกถั่วเหลืองหรืออื่นๆนะคะ ก็ถ้าเราได้มีการศึกษาข้อมูลเบื้องต้นเกี่ยวกับเกษตรกรในพื้นที่ที่เราศึกษาเราจะทราบว่า พืชอื่นๆที่ปลูกในพื้นที่มีอะไรบ้างทำให้เราประหยัดเวลาในการ เวลาเก็บข้อมูลนะคะ ในส่วนนี้ก็ อีกส่วนที่สองนะคะจะเป็นข้อมูลเกี่ยวกับการผลิต ซึ่งจะเกี่ยวกับต้นทุนนะคะ ในเรื่องของทรัพย์สินถาวรและเครื่องมือฟาร์มนะคะ เราก็จะ มีเกี่ยวกับเครื่องมือต่างๆที่ใช้ในการปลูกข้าวโพดอย่างเช่นรถไถเดินตามเครื่องหยอดเมล็ดเครื่องใส่ปุ๋ยหรือว่าเครื่องฉีดสารเคมีต่างๆนะคะ ตัวที่เราถามก็จะเป็นพวกจำนวนมีกี่มีกี่เครื่องนะคะมูลค่าที่ซื้อมานะคะ ใช้มาแล้วกี่ปีแล้วก็คิดว่าเป็นการคาดการณ์ของเกษตรกรว่าจะใช้ได้อีกกี่ปีนะคะมีค่าซ่อมแซมประมาณปีละเท่าไหร่มูลค่าซากที่เหลือถ้าเกิดว่าสมมุติว่า ใช้มาแล้วสิบปีแล้วคิดว่าจะใช้ได้อีกห้าปีหลังจากห้าปีเนี้ย เกษตรกรคิดว่า หลังจากห้าปีที่จะเปลี่ยนใหม่หรือซื้อใหม่เนี่ย คิดว่าจะขายเครื่องมือเนี้ยในราคาเท่าไหร่เพื่อเอามาคำนวณเป็นต้นทุนนะคะ ก็แล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่สำคัญก็เปอร์เซ็นต์การใช้กับข้าวโพดนะคะอาจจะมีรถไถเดินตามหนึ่งเครื่องแต่ว่าเอาไปใช้กับข้าวโพด สามสิบเปอร์เซ็นต์ ใช้กับถั่วเหลืองใช้กับอื่นๆอะไรอย่างนี้นะคะก็ ต้องสอบถามรายละเอียดด้วยอีกส่วนหนึ่งเป็นกระบวนการเพาะปลูกนะคะซึ่งกระบวนการเพาะปลูกนั้น วัตถุประสงค์ของการสอบถามเพื่อที่จะ เป็นการตรวจเช็คนะคะในการสอบถามสัมภาษณ์ของเราว่า เกษตรกรได้มีการทำกิจกรรมใดบ้างในในส่วนต่างๆที่เป็นในเรื่องของการปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์นะคะอย่างมีการไถกี่ครั้ง การปลูกนี่ใช้เครื่องปลูกหรือใช้คนปลูกอะไรอย่างนี้เป็นต้นมีการใส่ปุ๋ยยังไงบ้างนะคะมีรายละเอียด ตั้งแต่ปลูกจนกระทั่งถึงการเก็บเกี่ยวนะคะตัวนี้ก็เป็นเหมือนกับ checklist ที่เราจะเอาไว้ ตรวจสอบอีกครั้งหลังจากที่เราสัมภาษณ์เสร็จนะคะ อีกส่วนหนึ่งตัวนี้ก็เป็นสำคัญที่จะต้องนำไปใช้ ในเรื่องของการคำนวณค่าใช้จ่ายนะคะก็คือด้านปัจจัยการผลิตต่างๆที่ เรานำมาใช้ในการปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์นะคะก็จะเป็นเรื่องของเมล็ดพันธุ์นะคะมีการใช้ไปทั้งหมดกี่กิโลซื้อมาราคาเท่าไหร่นะคะรูปแบบการชำระเงินตัวนี้ก็จะมีผลเกี่ยวกับเรื่องของดอกเบี้ยที่จะตามมานะคะมีการปลูกพันธุ์อะไรบ้างมีการใส่ปุ๋ยกี่ครั้งอย่างไรบ้างนะคะ แล้วก็จะมีในเรื่องของสารเคมีที่ใช้นะคะ ทั้งสารเคมีควบคุมวัชพืชกำจัดวัชพืชแล้วก็เกี่ยวกับโรคแมลงนะคะ ในส่วนของต้นทุนการผลิตนั้นนะคะมีข้อที่ต้องคำนึงถึงนะคะซึ่งเป็นรายละเอียดที่สำคัญที่เราจะต้องศึกษาข้อมูลอย่างจริงจังนะคะเนื่องจากว่ากิจกรรมการใช้แรงงานนะคะ จะเป็นส่วนที่ มีความสำคัญในการนำไปคำนวณต้นทุนการผลิตเนื่องจากว่า เกษตรกรผู้ปลูกข้าวโพดนั้นจะมีค่าใช้จ่ายสองส่วนใหญ่ๆคือค่าใช้จ่ายที่เป็นเงินสดกับค่าใช้จ่ายที่ไม่เป็นเงินสดหมายความว่าค่าใช้จ่ายที่ไม่เป็นเงินสดคือค่าใช้จ่ายที่เกษตรกรไม่ได้จ่ายเงินไปจริงนะคะ อย่างในการใช้แรงงานของครอบครัวหรือว่าแรงงานแลกเปลี่ยนเพื่อนบ้านอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ได้จ่ายเป็นเงินสดนะคะ ตัวนี้ก็จะต้องแยกให้ดีนะคะ ซึ่งในกรณีที่เราเรื่องในการใช้แรงงานต่างๆนั้นนะคะเราจะ ใน list ของกิจกรรมต่างๆเกี่ยวกับการปลูกเนี่ยเราจะแยกเป็นแรงงานอยู่สามช่องด้วยกันนะคะก็คือแรงงานครอบครัวหรือแรงงานแลกเปลี่ยนซึ่งจะเป็นแรงงานที่ค่าใช้จ่ายที่ไม่เป็นเงินสดนะคะในส่วนของแรงงานจ้างหรือว่าแรงงานเครื่องจักรนี่ก็จ้างเหมือนกันก็เป็นส่วนที่เป็นเงินสดนะคะ สำหรับในสามส่วนนี้ก็จะมีรายละเอียดนะคะอย่างอาจารย์ยกตัวอย่างว่า ในส่วนของแรงงานครอบครัวนะคะหรือแรงงานแลกเปลี่ยนนั้น กิจกรรมต่างๆตั้งแต่ไถจนถึงเก็บเกี่ยวเนี่ยเราก็จะแยกเป็นจำนวนคนนะคะจำนวนวันนะคะชั่วโมงแล้วก็ค่าจ้างสำหรับค่าจ้างนี้ทำไมเราต้องสอบถามไว้เนื่องจากว่ากรณีที่เกษตรกรใช้แรงงานของครอบครัวนะคะเราจะประเมินค่าจ้างในส่วนนี้เป็นให้กับเกษตรกรเนี่ยเป็นค่าจ้างที่จ้างกันทั่วไปในพื้นที่ที่เกษตรกร ทำการปลูกนะคะว่าปกติแล้วจ้างวันละเท่าไหร่หรือไร่ละเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยเพื่อจะนำมาคำนวณเป็นต้นทุนที่ไม่เป็นเงินสดนะคะ สำหรับแรงงานจ้างนะคะเราก็จะเก็บข้อมูลในเรื่องบางครั้งแรงงานจ้างอาจจะมีค่าอาหารค่าน้ำก็ต้องใส่มาด้วยนะคะจ้างกี่คนจำนวนกี่วันแล้วก็ ใช้หนึ่งในในวันหนึ่งใช้กี่ชั่วโมงนะคะตามกิจกรรมต่างๆเหล่านี้นะคะอีกส่วนหนึ่งก็เป็นแรงงานเครื่องจักรนะคะแรงงานเครื่องจักรปกติก็จะใช้เป็นค่าจ้างส่วนใหญ่ก็จะเป็นต่อไร่นะคะค่าไถไร่ละสองร้อยห้าสิบบาทอะไรอย่างนี้เป็นต้นสำหรับเกษตรกรที่มีเครื่องจักรของเป็นของตนเองแต่ว่า มีการ ไถเองนะคะขับขี่เองนะคะในส่วนนี้ก็จะมีค่าใช้จ่ายที่เป็นค่าน้ำมันนะคะแต่ว่าเป็นเครื่องจักรของตัวเองก็จะมีค่าน้ำมันที่เราจ่ายไปจริงเป็นเงินสด หรือ อาจจะมีเครื่องจักรของตัวเองแต่ว่าจ้างคนขับขี่ก็จะเป็นค่าจ้างในช่องนี้หรือแล้วแต่ว่าจะจ้างเป็นไร่หรือจ้างเป็นวันซึ่งในส่วนของค่าน้ำมันเราก็ต้องจ่ายด้วยนะคะ ในรูปแบบเดียวกันนะคะก็คือในเรื่องตั้งแต่กิจกรรมอื่นๆใส่ปุ๋ยทั้งหลายจนถึงเก็บเกี่ยวก็จะเป็นสามช่องนี่คือแรงงานครอบครัวนะคะแรงงานจ้างแล้วก็แรงงานเครื่องจักรในทำนองเดียวกันนะคะ สำหรับในส่วนที่สามจะเป็นในเรื่องของรายได้แล้วนะคะในส่วนของข้อมูลผลผลิตและการจำหน่ายผลผลิตนะคะ ก็เราจะเก็บข้อมูลอะไรบ้างเราจะเก็บข้อมูลในเรื่องของข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ที่ปลูกนะคะเกษตรกร ปลูกกี่ไร่นะคะมีผลผลิตที่ได้ทั้งหมดกี่กิโลกี่ตันนะคะขายได้ราคาเท่าไหร่เกษตรกรมีการเก็บเก็บผลผลิตเข้ายุ้งไว้ไหมถ้าเก็บไว้นะคะก็จะมีรายละเอียดว่าเก็บกี่เดือนนะคะตอนที่ขายเนี่ย ขายเดือนไหนอะไรประมาณอย่างนี้นะคะซึ่งจะทำให้ตรงนี้นอกจากนอกจากข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ที่เราต้องการศึกษาโดยตรงแล้วอาจจะมีพืชอื่นนะคะก็สอบถามเข้ามาได้นะคะสอบถามเกษตรกรได้ทำให้เรารู้ว่า รายได้เขาเนี่ยพอเพียงพอกับค่าใช้จ่ายหรือเปล่านะคะตัวนี้ สำหรับส่วนที่สี่นะคะก็จะเป็นข้อมูลอื่นๆที่เกี่ยวข้องนะคะ ก็อย่างเช่นรายละเอียดแหล่งเงินกู้ของเกษตรกรในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด อย่างสมมติเช่นปีนี้นะคะก็จะ ดูว่าแหล่งเงินกู้ของเกษตรกรได้มาจากไหนบ้างธกส หรือสถาบันการเงินอื่นๆ เช่นธนาคารออมสินอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะ หรือว่าสหกรณ์การเกษตร หรือว่าเป็นเงินเชื่อจากพ่อค้าในท้องถิ่นในพื้นที่นะคะ หรือว่ายืมเพื่อนบ้าน หรือว่าญาตินะคะ แล้วเขาคิดดอกเบี้ยอย่างไรบ้างนะคะ ตัวนี้ก็เป็นต้นทุนที่เราจะนำมาคิดนะคะ ก็เก็บข้อมูลตั้งแต่จำนวนเงินนะคะ อัตราดอกเบี้ย ระยะเวลาที่กู้นะคะ แล้วที่สำคัญแล้วก็คือสัดส่วนที่นำมาใช้สำหรับปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์นะคะ อาจจะกู้มา หนึ่งหมื่น บาท แต่มาใช้ในการเกษตรสำหรับข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นำไปใช้อย่างอื่นนะคะ ให้ค่าเทอมลูกไปเป็นค่าอาหารอะไรอย่างนี้นะคะ เราก็ดูว่า สัดส่วนที่นำมาใช้นะคะ เพื่อจะดูว่าดอกเบี้ยสำหรับที่เอามาปลูกข้าวโพดจริงๆเนี่ยเท่าไหร่นะคะ อีกส่วนหนึ่งที่เราต้องสอบถามก็คือในเรื่องของปัญหาที่เกษตรกรพบในการปลูกข้าวโพดในปีที่เราสอบถามนะคะ เราก็แบ่งเป็นปัญหาทางด้านการผลิตนะคะ เราก็ จะมีตัวเลือกให้เลือกนะคะ แล้วก็มีอื่นๆที่ เกษตรกรเป็นอิสระในการตอบนะคะ ก็สอบถามแล้วแต่ว่าเขาจะมีปัญหาเรื่องอะไรในปีนั้นนะคะ อีกส่วนหนึ่งก็คือปัญหาทางด้านการเงินและการตลาดนะคะ ก็ในเรื่องของขาดแคลนเงินทุนนะคะ ผลผลิตตกต่ำหรือราคาปัจจัยการผลิตแพงอะไรอย่างนี้นะคะ เป็นต้นนะคะ หรือว่าได้ราคาถูกนะคะ ก็ สอบถามนะคะ ข้อมูลอื่นๆที่เกี่ยวข้องอีกส่วนหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นของเรื่องของแนวโน้มในการปลูกพืชในปีต่อไปนะคะ ว่าเกษตรกรยังคงปลูกพืชเดิมนะหรือเปล่า หรือว่าเปลี่ยนไปปลูกพืชอื่นแล้วนะคะ หรือว่าเกษตรกรยังไม่แน่ใจอาจจะเหตุผลอาจจะรอดูราคาก่อน รอดูเพื่อนบ้าน หรือว่า เปรียบเทียบกับพืชอื่นอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะ สำหรับเมื่อเราได้แบบสอบถามแบบสำรวจมาแล้วนะคะ ในส่วนขั้นตอนที่สำคัญอีกส่วนหนึ่งนะคะ อย่างที่ ใน ในหนังสือนะคะ ก็จะระบุไว้นะคะ มีรายละเอียดอยู่ นักศึกษาสามารถเข้าไปดูรายละเอียดได้ ในส่วนของ checklist นะคะ ที่เราจะ ทดสอบแบบสัมภาษณ์นะคะ ก็มีแปดหัวข้อใหญ่ๆนะคะ เราก็ดูว่า แบบสัมภาษณ์นี้นะคะ เนื้อหาข้อมูลครบ ตรงตามวัตถุประสงค์หรือไม่นะคะ เราดูว่า ตั้งแต่ สี่ สี่ส่วนที่เราดูเนี่ยทุกข้อนี่ครอบคลุมวัตถุประสงค์หรือยัง ถ้าครอบคลุมแล้วก็ผ่านนะคะ เวลาในการตอบแบบทดสอบนะคะ เราลองไปถามเกษตรกรหรือสอบถามเพื่อนดูว่าตอนก่อนที่เราจะนำไปใช้จริงดูว่าเพื่อดูว่าเราใช้เวลาเยอะไปไหมเวลาน้อยไปไหมจำนวนคำถามเยอะไปหรือเปล่า ก็มีการปรับได้นะคะ แล้วก็ความเข้าใจที่ถูกต้องตรงกัน เวลาเราถามใช้ภาษายังไงนะคะ ใช้ภาษายากไปหรือเปล่า หรือว่าใช้ภาษาง่ายๆ เพื่อทำให้เกษตรกรเข้าใจนะคะ ถูกต้องตรงกัน ก็ดูว่าผ่านไหมนะคะ มีคำถามที่มีลักษณะเป็นคำถามนำหรือไม่ ตรงนี้จะต้องตัดออกถ้าเกิดพบนะคะ อย่างเช่น ถามว่า ทำไมถึงปลูกข้าวโพดพันธุ์นี้อะไรอย่างนี้นะคะก็ ลักษณะพันธุ์เราจะไม่ไม่ควรใส่ไปนะคะก็อันนี้จะเป็นคำถามนำ นะคะในส่วนอีกส่วนหนึ่งก็คือไม่มีคำถามซ้ำนะคะหรือว่ามากเกินความจำเป็น เกินจากวัตถุประสงค์ที่ที่เราต้องการก็ตัดออกได้นะคะ แล้วก็การจัดลำดับคำถามมีความต่อเนื่องนะคะโดยเฉพาะในเรื่องของขั้นตอนของการผลิตจะต้องเป็นลำดับเพื่อให้เกษตรกรสามารถตอบแล้วก็นึกถึงนะคะตั้งแต่ขั้นตอนการปลูกจนถึงเก็บเกี่ยวเลยนะคะก็จะทำให้ผู้ตอบเนี่ยเข้าใจง่ายนึกได้นะคะ อีกส่วนหนึ่งก็คือคือไม่มีอคตินะคะอคตินี่ เอ่อเป็นส่วนของทั้งผู้สอบถามแล้วก็ผู้ผู้สัมภาษณ์และผู้ให้สัมภาษณ์ด้วยนะคะ ก็ต้องไม่มีนะคะ อีกส่วนหนึ่งก็ความสะดวกในการบันทึกข้อมูลนะคะข้อมูลที่ได้เนี่ย ควรจะเป็นตัวเลขนะคะเหตุผลก็ไม่มากเกินไปแล้วก็เหมาะสำหรับในการนำมาประมวลผลเมื่อทุกข้อผ่านแล้วนะคะก็ แบบสัมภาษณ์นี้ก็เหมาะสมสำหรับ การนำไปใช้แล้วนะคะก็เมื่อตรวจสอบทุกรายการแล้วก็ นักศึกษาก็สามารถนำไปใช้ได้อย่างเหมาะสมนะคะก็สำหรับวันนี้นะคะ ในเรื่องของการสร้างแบบสัมภาษณ์และการเก็บรวบรวมข้อมูลก็ คิดว่านักศึกษาคงสามารถนำไปใช้แล้วก็ ทำแบบสัมภาษณ์ได้จริงแล้วก็ส่วนที่ยังสงสัยหรือว่าไม่เข้าใจก็ขอให้กลับเข้าไปดูในเอกสารนะคะการเรียนการสอนด้วยนะคะ
จากการเก็บรวบรวมข้อมูล ซึ่งข้อมูลปฐมภูมิที่จะนำมาใช้ในการวิเคราะห์ สามารถรวบรวมได้หลายวิธีด้วยกัน คือการเก็บรวบรวมข้อมูลโดยการสัมภาษณ์
ข้าวโพดหวานนี่ที่ปลูกกี่ไร่คะ
ร้อยห้าสิบไร่
หนึ่งร้อยห้าสิบไร่นะคะใช้ระหว่างต้นระหว่างแถวเท่าไหร่คะ
การเก็บรวบรวมข้อมูลโดยใช้แบบสอบถาม และเก็บรวบรวมข้อมูลโดยการสังเกต
ระหว่างแถว
ส่วนข้อมูลทุติยภูมิ ควรพิจารณาตัวแหล่งที่มาของข้อมูล หลังจากการได้มาต้องดำเนินการตรวจสอบข้อมูลที่ได้มาก่อน เพื่อยืนยันถึงความน่าเชื่อถือของข้อมูล ซึ่งข้อมูลที่ได้นำไปใช้ในการวิเคราะห์ การจัดการการผลิตพืชอย่างมีประสิทธิภาพต่อไป ในการตัดสินใจในการผลิตพืช เกษตรกรต้องคำนึงถึงผลตอบแทนที่คุ้มทุน หรือคุ้มค่ากับการลงทุน ภายใต้ความเสี่ยงต่างๆที่อาจเกิดขึ้นได้ โดยมีการกำหนดการผลิตพืชประเภทใด พันธุ์อะไร ปริมาณเท่าใด ลักษณะคุณภาพอย่างไร และผลผลิตจะผลิตออกมาในช่วงเวลาไหน เพื่อให้การผลิตบรรลุผลตามเป้าหมายการผลิตในปริมาณ เวลา และคุณภาพที่ต้องการ ดังนั้น ข้อมูลที่ใช้ในการวิเคราะห์เพื่อการตัดสินใจในการผลิตพืช ที่เจ้าของฟาร์มต้องนำมาศึกษา เพื่อประกอบการตัดสินใจได้แก่ การศึกษาข้อมูลศักยภาพทางด้านตลาด ด้านสภาพแวดล้อม พื้นที่ผลิต ด้านเทคโนโลยีการผลิต ด้านบุคลากร และสังคมที่เกี่ยวข้องกับการผลิต รวมทั้งศักยภาพทางด้านการเงิน
เวลาที่นักศึกษาออกไปเก็บข้อมูลนะคะ เพื่อที่จะกลับมาทำรายงานส่งเนี่ย มันมีส่วนหนึ่งคือเรื่องของการวิเคราะห์ เพราะว่าเรากำลังเรียนในเรื่องของวิธีว่าเราจะวิเคราะห์การจัดการการผลิตพืชของเกษตรกรได้อย่างไรนะคะ ว่าเกษตรกรคนนี้เนี่ยเขาทำการผลิตแล้วประสบความสำเร็จมากน้อยแค่ไหนนะคะ ถูกต้องตามหลักวิชาหรือเปล่า แล้วก็ทำแล้วมันคุ้มไหมนะคะ มันก็มีประเด็นที่จะให้นักศึกษาวิเคราะห์นะคะ ในเรื่องของการจัดการการผลิตเนี่ยการวิเคราะห์ข้อมูลเราจะวิเคราะห์ในห้าด้านนะคะ ก็คือในเรื่องของการตัดสินใจการผลิต นะคะ แล้วก็ในส่วนของกระบวนการผลิตทั้งหมด แล้วก็วิเคราะห์ในส่วนที่เกี่ยวข้องกับเงินเงินทองทองทางด้านเศรษฐศาสตร์ ต้นทุนผลตอบแทนนะคะ วิเคราะห์สิ่งแวดล้อม เพราะว่าการผลิตมันก็มีการทำให้เกิดผลกระทบกับสิ่งแวดล้อม แล้วก็วิเคราะห์ในด้านสังคม ทีนี้เรามาดูรายละเอียดในแต่ละด้านกันนะคะในส่วนของการตัดสินใจการผลิตตรงนี้เนี่ยเราก็จะต้องดูว่าเราจะวิเคราะห์อะไรบ้างนะคะ ว่าเขาตัดเขาผลิตเนี่ยเขาประสบความสำเร็จมากน้อยแค่ไหนนะคะ เราก็ต้องดูศักยภาพด้านต่างๆนะคะ ก็คือในเรื่องของการตลาดนะคะ ว่าวิธีการที่เขาเอาสินค้าเอาไปขายตลาดเนี่ยตลาดมีความต้องการสินค้าชนิดนี้ไหมต้องการอย่างไร